จังหวัดนั่นแหละเอ้า ก็จริงนี่นะ
ไปบอกว่าเขาขี่ห้ายเขาจะมาจ้างลูกฉันไปอ่ะ
จริงๆ บอกว่าเสียอีก ใครอยู่บ่ได้เอาคนเฒ่าไปเขี่ยวหมากในหน้ารถแต่คนเฒ่าไปเขี่ยวหมากในหน้ารถดาวบ่เคยพ้อผู้สาวดอก โอ้พี่ปิงว่าเป็นตายิกเนาะดาวฮะ โอ้ยสาวอยู่ยีผมเป็นห่วงดาวจนว่าอันแห่เนาะยามเช้าเนาะ แห่ไปงานเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปถ่ายพรีเวดดิ้งเขา ไปถ่ายหน้ารูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ยืนอยู่ ผมก็สิคิดให้ยกขายกหยังก็เฮ็ดให้ผมอยู่ผมย้านจนว่าย้านบ่ฮู้อยู่มันแดดนำช่วงนั้นนะเพิ่นแห่เสร็จมาปึ๊บเพิ่นก็ให้ไปพักอยู่ดอกอยู่ข้างหลังบ้านเพิ่นน่ะ มันเห็นมาถ่ายรูปบัดนี้โอ้ยมันก็แดดร้อนเนาะผมก็ย้านลูกผมบ่เฮ็ดให้เขาจนว่า ก็เป็นหน้าเป็นตาพ่อแม่อยู่ผมก็ย้านอยู่ย้านหนหวยแหม มันเด็กน้อยเนาะ แต่ว่าอันสาวๆเพิ่นก็ว่าไม่เป็นไรหรอก น้องไม่ต้องนอนก็ได้ไม่ต้องอันนี้เป็นอะไรก็ได้อย่างงี้งี้เขาก็อยากเขาจ้างไปดูเฉยๆน่ะ โอ้คุณยุ้ยบอกว่าคนหล่อเนาะ สาวเขาก็เยอะเป็นธรรมดาใช่ครับไปยืนอยู่อยู่มุมมืดใช่น้องดาวไหมใช่น้องดาว <laughs> โอ้ย ยอมจริงๆเนี่ย เอฟ ซี อยู่ในมุมมืดน่ะ นะ โอ้ยยอมสาวคนหนึ่งสาวประมาณอายุไม่มากหรอกเด็กประมาณสิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดนี่แหละไปจับน้องดาวโอ้ยเอ็นดูนะ แล้วก็ไปอยู่วันวันแรกผมไปอยู่ในมุมมืดนะเขามองเห็นได้ไงเห็นน้องดาวนะ อ๋อป้าวินว่าเพิ่นซื้อน้องนี่ อ๋อ
ดาวบอกว่าจะมีอะไรให้แปลกใจอีกเยอะ
โอ้ดาวบอกว่ามีอะไรให้แปลกใจอีกเยอะ ไม่ได้ผมไม่ได้สร้างไอ้แต่ว่าไม่ได้สร้างคนนี้ผมตั้งใจแล้วทำทำคลิปแบบนี้แหละแต่ว่า ไม่น่าเชื่อว่าดาวจะรู้โบกธงนะ เอฟ ซี ปึ๊บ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  นะ สาวยุยิบไปดูคลิปหรือยัง โอ้บัดนี้เด้อผู้สาวน้อยใจเด้อดาวเอ้ยอ้วนกลับไปเฮ็ดตาส้มตาหวานโอ้ ไม่คอหักแล้วไปมัดแต่แม่ เอาไม่ไปเสริมมาโอ้ย ลูกผู้ใส่ลูกไปยิงโอ้ กลับมาโพดมาโพอีหลี
มันจะได้แต่ตีมันนะ
ตีแสแสตีมา โอ้ย เงือดอีหลีเนาะ
โทษมันโทษ ทำมือศึกษานี่ให้กันอยู่ ไปนะแม่
สวัสดีครับคุณอะไรนะผมอ่านหนังสือไม่ค่อยออกแล้วตาผมก็ไม่ค่อยมองเห็นเท่าไหร่
ไปแม่ ไปแม่เจ้าลูกสาวเจ้าสู่ไปเพื่อเปิดนาเจ้าไปที่นี่
ท็อป
ไปเลย
เอาสายตีมาที่แม่พิธีไปมาเอาไม่ไม่ไม่ไปตีมัดเสริมก่อนเนี่ย
ไปเลย
อายุอ่ะโอ้ยเงินอีหลี
กอดแล้วนี่
ไปหักงามไม่ไม่ไพ่พุกมาเลย
นี่ ตอนเราอยู่ข้าง นี่ไม่นี่
พังก็ละ ลี่ เมื่อเช้าเนี่ยไปเหยียบเลยตรงนั้นนี่พังเลยไปเหยียบซ้ำอีกเนี่ยมันพังไปหมดแล้วนั่น จะผูกผมก็สงสาร ก็ผูกบ้างนิดหน่อยอ่ะ เวลาทำความสะอาดก็ไปผูกบ้าง
วันนี้ละผูกไว้เลย
มึงพี่วันมันว่าทายให้มึงแน่ตะเลื่อนแบตเลยอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พี่วัน
ตีมกันเนาะเหรอ
ก็พูดพูดไปดีแต่ผมมาเสียบไปมัดไว้อ้าวมันก็จะพ่อตาย
เอาต้องมาก่อนให้ลงเลย
เอาไม่อยู่ข้านั่นมันจะอยู่บ่ละพี่
นี่ไม่
ก็พูดก็พูดอีดีเด้อ เออเป็นแนมยืนมึงแนมมึงนองเหรอเฮ้า เฮ้ายังอะไรเฮ้ยไปยืนแนมมึงนองบ่ เฮ้ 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 ไปตาตีบ่ ลูกผู้ชายลูกผู้หญิงเหรอ
ต้องน้อยตัวบ่น้อย
<coughs> ว่ามึงปั่นมึงเมืองเขาจะหน่อยดีเด้อ น้อมอีหลี
ตั้งน้อยตัวบ่น้อย
แล้วต้นซับไป
สวัสดีค่ะคนสวย